มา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 อีกหน่อยอ๋อ
โอ้แม่สวัสดีครับน่ารักจังเลยอ่ะโอ้โหโบกรถให้ด้วยอ่ะ
สวัสดีลูก นั่นนะคะจอดรถยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบอะไรแม่
ยี่สิบบาทค่าจ้างจอดหน้าบ้านนะหรือว่ามึงจะเอาผ้าปิดกระจกด้วย
เสียตังค์ด้วยเหรอแม่
อีกยี่สิบ
โอ้โหรวมไปเท่าไหร่
รวมเป็นสี่สิบ
โอ้โห
นี่มาหาแม่หรือว่ามางานฝังลูกนิมิตมาเนี่ย
สี่สิบบาทมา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 ลูกมานั่งก่อน นั่งก่อนเลยลูก ยี่สิบอ่ะ
ฮะค่าอะไรเนี่ย
ค่ามึงจะนั่งโต๊ะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เสียเงิน
โห
แต่มึงสั่งอาหารกูร้อยหนึ่งกูให้นั่งฟรี
โอ้โหแล้วนี่น้ำอะไรเยอะแยะแม่
อ๋อแต่สปอนเซอร์ข้าวกูจะบอกให้
อ๋อ แหมแต่นี้ร้ายนะแต่นี้
ร้ายไหม
จ่ายเลยจ่ายเลย
เยอะซะด้วยนะ
ไปทำข้าวก่อน
อ่ะ
นั่งได้แล้วใช่ไหม
นั่งได้เลย
ไม่กล้าลุกไปไหนเลยตอนเนี้ย
ทำไม
กลัวเสียตังค์
เอ๊ะมึงจะไปไหนอะ
เข้าห้องน้ำแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยปวด
ยี่สิบบาท
โอ้โหยี่สิบเลยเหรอแม่
อ้าวถ้ามึงเอาไอ้นี่กระดาษกระช่วยยี่สิบ
โอ้โห
อาบน้ำได้ไหม
เท่าไหร่แม่
สบู่ยี่สิบ
แล้วทำไมรอบนี้แม่เก็บตังค์ทุกอย่างเลยเนี่ย
กูจะไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม
โอ้โหแบรนด์เนมซะด้วยที่แม่เก็บมาตั้งแต่เช้านี่จะเอาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหแม่ถ้าแม่อยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมแม่โหลดแอป Virtual เลยเนี่ยแม่
แอป Virtual ชวนคุณมาสนุกกับกิจกรรม เปลี่ยนทุกการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันให้เป็นแบรนด์เนม เพียงโหลดแอป Virtual และชวนคู่หู ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อน แฟน หรือใครๆก็ได้ มาสมัครกิจกรรมเป็นคู่ จากนั้นแอปจะนับก้าวเดินของทั้งคู่ หากเดินครบ สามแสนเก้าหมื่น นำมาแลกคูปองออนไลน์เพื่อสุ่มตู้กาชาปอง เพื่อลุ้นรับสินค้าแบรนด์เนมมากมาย ออกกำลังกายแล้วยังได้ลุ้นสินค้าแบรนด์เนม
พิเศษสุดข่าวดีจากแอป Virtual เพิ่มของรางวัลในกลุ่ม
เพิ่ม
Apple และ PlayStation ห้า แถมสมัครปุ๊บ รับตั๋วสุ่มหนึ่งใบทันที และโปรโมชั่นสุดพิเศษสุ่มหนึ่งใบใช้เพียง
ตัว
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
รีบชวนคู่หูมาร่วมกิจกรรมที่แอป Virtual กันนะ
เสร็จแล้วแม่โอ้โหจะโล่งเลยผมกลับแล้วนะแม่
อ้าว มึงต้องเดินคู่กับกูก่อนเดินก้าวก่อน
อ่า
อ่าได้งั้นเดินเดินคู่กันถ้าเกิดได้คูปองมาเดี๋ยวหนูให้แม่เลยแลกไปแลกกระเป๋าแบรนด์เนมแม่
ไม่น่ารักวะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
เออ
เวลามึงไปไหนมึงก็เดินเยอะๆด้วยนะ
ขับรถไม่ได้เหรอแม่
กูเจาะยางรถมึงหมดแล้วนะ
อ้าวแม่ทำไมทำงั้นน่ะ
กูให้มึงเดินกลับบ้านได้ก้าวเยอะ
โอ้โห ตายแล้วสวยแล้วกลับไงวะเนี่ย
แม่บอกให้มึงเดินไง
ยางก็แบนต้องไปหาร้านซ่อมอีกกู